สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ช่อง Easy Coffee B2 นะคะ ตามสัญญานะคะ คือมีเพื่อนๆถามมากันเยอะเกี่ยวกับอุปกรณ์ เกี่ยวกับเมล็ดกาแฟนะคะ ที่ใช้อยู่นะคะ วันนี้ก็จัดให้เลยขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ มาเริ่มต้นกันที่เมล็ดกาแฟหัวใจสำคัญเลยนะคะ ว่าที่ร้านใช้เมล็ดกาแฟแบบไหน คลิปก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่วันนี้มารีวิวโดยละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เมล็ดกาแฟของเรานะคะ จะใช้อยู่ 2 ตัวนะคะ คือตัวเนี้ยเป็นตัวคั่วหอมนะคะ เพื่อนๆเข้าไป search หาใน Facebook ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าคั่วหอมก็จะขึ้นมาเลย ตัวนี้ร้านเราใช้แบบ คั่วเข้ม dark นะคะ เมล็ดกาแฟเขาจะหอมมาก ปลายทาง เอ้ยต้นทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นกาแฟเมล็ดกาแฟจากเชียงรายนะคะ เม็ดเขาค่อนข้างสวยเลย แบบไม่มีเม็ดแตกหักนะคะ เขา รีวิวว่าคัดเมล็ดกาแฟด้วยมือนะคะ ด้วยมือ เมล็ดค่อนข้างสวย ไม่มีแตกหักเลยนะคะคั่วหอมนะกิโลละ290นะคะ1ถุงแบบนี้คือ500กรัมคือครึ่งกิโลนะคะ290บาทเขาส่งฟรีด้วยนะ ส่วนตัวที่2เราใช้ผสมกันนะคะ ก็คือเป็นของฮิลคอปหรือลัติกานะคะ จะเป็นถุงทองนะคะตัวนี้ เข้าไป search หาใน Shopee Lazada หรือเพจ Facebook ก็ได้นะคะ แต่ร้านของเขานี่อยู่เชียงใหม่ ซึ่ง ตัว Coffee B2 เราอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้กับร้านฮิลคอปเลยก็สะดวก ไปซื้อได้ง่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ไกลก็เข้าไป search หาตามที่บอกได้เลยนะคะ นี่ฮิลคอป ใช้สูตร French นะคะ นี่ French ถุงทองแถบสติกเกอร์นี่คือสีชมพูนะคะ เพราะว่าเมล็ดกาแฟของเขามีค่อนข้างเยอะมาก เขาจะแบบ ถ้าเพื่อนๆได้เข้าไปดูนะคะ เขาจะมีรายละเอียดเยอะเกี่ยวกับเม็ดกาแฟ มีเป็นร้อยๆถุงเลยอะค่ะ แบ่งประเภทออกไปเข้มกลางอ่อนนะ แล้วก็จะมีแบบ ชงกาแฟร้อน ชงกาแฟเย็นนะคะ แล้วก็จะแยกเป็นเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ แยกเป็นประเภท ชงแบบ moka pot อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ เมล็ดกาแฟถุงนี้เหมาะกับเครื่องบดกาแฟแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพื่อนๆเข้าไปศึกษาดูกันได้นะคะ ของร้านเราใช้2ตัวนี้ก็คือคั่วหอมกับฮิลคอปนะคะ2ตัวนี้ทำไมถึงต้องเป็น2ตัวนี้ เพราะว่ามีความเข้มหอมเหมาะกับที่จะชงเอสเปรสโซ่มาก สู้ครีมสู้นมมากนะคะ เวลาใส่นมครีมไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ drop กลิ่นกาแฟเลย แล้วความเข้มขมของกาแฟนี่คือแบบ ละมุนคอมาก ละมุนลิ้นมากนะคะ2ตัวนี้ต่างกันตรงนี้ค่ะ ที่คลิปแล้วเราได้รีวิวไปแล้วก็คือตัว French เนี่ยนะคะจะมีความมันเกาะที่เมล็ด นะคะ มีอโรมามันตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของ crema เวลาเรากลั่นกาแฟออกมานะคะ เรื่องของ crema นะคะ นอกจากจะอยู่ที่เมล็ดกาแฟ แล้วนะคะก็อยู่ที่เครื่องด้วยนะคะ เครื่อง ต้องทดลองอะนะคะ ถ้าเราใช้เครื่องไหนอยู่ลองปรับดูนะคะว่า อาจจะอยู่ที่เครื่องบด อาจจะอยู่ที่เครื่องชงกาแฟสดนะคะ หรืออาจจะเป็นที่เมล็ดกาแฟ ลองทดลองหาจุดให้เจอนะคะ ตัวนี้กิโลละ440นะคะ ลืมบอกเนาะกาแฟนะคะ ส่วนของกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูให้เพื่อนๆได้เข้าไปซื้อกันได้ง่ายนะคะ ช่องทางการซื้อเดี๋ยวนี้ค่อนข้างสะดวกนะคะเมนูฮอตฮิตของอีกที่ร้านอีกเมนูหนึ่งก็คือชานะคะ ที่ร้านเราใช้2ตัวนี้ค่ะ เป็นยี่ห้อเดียวกันแต่2สีชาเขียว กับชาไทยนะคะถุงแดงถุงเขียว ชาเขียวนมตัวนี้จะออกกลิ่นมะลิหอมมะลินะคะหอมมะลิตัวนี้จะใช้ชงชาเขียวนมใช้ชงชาเขียวมะนาวนะคะ ใช้แบบเดียวเลยคือไม่ได้ผสมตัวอื่นนะคะ เพราะจากสูตรที่เราชงอยู่เนี่ยค่ะ ผลลัพธ์ออกมาคือสีมันพอดีแล้วนะคะ คือไม่ต้องสีเข้มมากจนแบบ สีเข้มโดดไปเกินความเป็นสีของชาไปอะนะคะ คิดว่าโดยส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะพอดีละ มันน่าจะพอดีแล้วกับชาเขียวตรามือนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาตัวอื่นมาผสมเพิ่มความหอมเพิ่มความสีสัน มันก็แล้วแต่ละพื้นที่แล้วแต่ กลุ่มลูกค้าของแต่ละร้านด้วยนะคะ นี่ชาแดงตรามือนี่แน่นอนเลยนะคะ ใช้ชงชามะนาว เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดในร้านคือชามะนาวนะคะ ตัวนี้เลยชามะนาวที่กลั่นออกมาให้ดูในแต่ละคลิปนะคะ ตัวนี้ชงชาไทยใส่นมชามะนาวนะคะ สามารถชงเป็นชาดำเย็นได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำชาดำเย็นให้ดู ก็คือการไม่ใส่มะนาว ใส่น้ำเชื่อมลงไปก็กลายเป็นชาดำเย็นได้แล้วนะคะ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องชงนะคะ ก็สามารถชงใส่ถุง กรองชาได้เหมือนแบบร้านกาแฟชาโบราณนะคะ ได้เหมือนกัน ต้นทุนก็ไม่สูงมากถุงละ60กว่าบาทนะคะถุงละ60กว่าบาท หาซื้อกันได้ตามร้านขายทั่วไปนะคะ เมนูต่อไปก็คือเมนูโกโก้นะคะ ที่ขายดีลองลงมาลองจากกาแฟลองจากชาเลยก็จะเป็นโกโก้นะคะ โกโก้ที่ร้านเราใช้ยี่ห้อทิวลิปนี่นะคะ มันจะมีอยู่2สีนะคะ ก็คือสีมาตรฐานมันจะออกแบบ คล้ายๆโอวัลตินสีอ่อนกว่านี้ แต่ตัวนี้คือในถุงจะเขียนเป็นสีเข้มเลย คือร้านใช้ตัวนี้เลยนะคะ เราลงไป1คลิปแล้วสำหรับการชงโกโก้นะคะ ตัวนี้เอามาให้ดูนี่ ว่าใช้อยู่ตัวนี้จริงๆ บอกหมดไม่มีกั๊กเลยนะ ร้านเราเป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าเราใจใหญ่มากนะคะ อยากให้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเปิดร้านเปิดใหม่ บางคน ทุนน้อยทุนหนาแล้วแต่นะคะ แล้วบางคนก็คือกล้าๆกลัวๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อยากจะลองชงชิมเองดูก่อนอะไรเงี้ย อยากจะลองผิดลองถูกอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่จะเปิดร้าน ชงบ่อยๆ ชงให้ซ้ำๆทุกวันทุกวันนะคะ แล้วเราลองคิดดูว่าถ้าเราต้องชงแบบเนี้ยเป็นอาชีพชงไปตลอดทุกๆวัน เราจะอยู่กับมันได้ไหม ถ้าเรารู้สึกว่ามันเบื่อมันไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็อย่าเพิ่งลงทุน เพราะมันจะทำให้เราทุนจมนะคะ แล้วก็เบื่อนะคะ เป็นธรรมดานะคะว่า บางคนแบบทำไปทำไปเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ แม่ค้าก็เป็นนะ แม่ค้าก็เป็นเหมือนกัน จนเนี่ยมาเจอชงชากาแฟเนี่ยแหละค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมันชอบอะแล้วเราก็กินอยู่แล้ว ที่บ้านก็กิน แฟนก็กินลูกก็กิน ก็กลายเป็นว่าเออไหนๆก็กินอยู่แล้วก็ชงขายเลยแล้วกัน หน้าบ้านเราไม่ได้ไปเช่าที่ที่ไหนด้วยนะคะอ่ะจบไปโกโก้เอาตัวนี้อีกตัวหนึ่งสำหรับน้ำราดซอสนะคะนี่ ชาตัวนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ พอดีวันนี้เพิ่งไปซื้อของมา ผงชาทิวลิป ผงชาทิวลิปนี่นะคะ อยู่ที่ 120 บาทค่ะ ตัวนี้ 120 บาทนะ ส่วนน้ำซอสตัวนี้อยู่ที่ขวดละ 75 บาทนะคะ ขวดละ 75 บาท เอาไว้ราดแต่งหน้า ราด top ฟองนมนะคะ ราดแต่งแก้วได้ด้วย ต่อไปจะเป็นเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงสำคัญ เสร็จจากกาแฟชาผงโกโก้ไปแล้ว เครื่องปรุงสำคัญมากนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในแต่ละคลิปที่ได้ลงไปให้ดูคือจะเห็น2โหลนี้ใช่ไหม ไม่ใช่น้ำตาลนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลไอซิ่งไม่ใช่น้ำตาลทรายใดๆ ร้านเราไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ แต่จะใช้เป็นประเภทน้ำเชื่อม นี่ น้ำเชื่อมมิตรผล แนะนำให้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลแบบนี้นะคะ เพราะมันจะละลายง่าย มันจะละลายง่ายเนี่ยค่ะ ใช้กับเครื่องดื่มขนมหวานได้หลายอย่างนะคะ ถุงสีม่วงแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ให้มันง่าย ๆ เลยก็คืออันนี้ซื้อที่ร้านฮิลคอปนะคะ ไม่แน่ใจว่าแถวที่แต่ละที่ของทุกคนเป็นยังไง ถ้ามีร้านขายอุปกรณ์นี้แนะนำเลยนะคะ มันจะสะดวกมาก เพราะเราไม่ต้องมาเทความหนืดของน้ำเชื่อมเนี่ยนะคะ ถ้าเราเทใส่แก้วตวงอ่ะ บางทีแบบกวาดลงมามันไม่หมด กวาดลงมามันไม่หมด มันก็จะติดค้างในแก้วนี้ค่ะ มันก็จะสัดส่วนมันก็จะคลาดเคลื่อนไปก็ลอง เนี่ยค่ะ หาซื้อได้ เซตนี้อันนี้ขวดอยู่ 20 บาทนะคะ ส่วนหัวปั๊มนี่คือ 120 บาทนะคะ มีคนสงสัยถามมาว่าอ้าวเห็นชงชามะนาวขายดีมาก นี่เลย ชงในแต่ละครั้งใช้น้ำเชื่อม2ปั๊มครึ่ง แล้วมันเท่าไหร่ล่ะไม่มีหัวปั๊ม เดี๋ยวจะกดให้ดูเลยนะคะ ว่ามันเท่าไหร่เนาะ เวลากดนะคะ คือกดให้สุดคอแบบนี้นะคะ1ปั๊มนะคะ2ปั๊ม แล้วก็อีกครึ่งปั๊มนะคะ มาดูกันเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ อยู่ที่ประมาณเกือบ1ออนนิดนิดนิดอีกนิดเดียวจะ1ออน เนี่ยค่ะ2 table นี่ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณ1ออนนะคะ ถ้าไม่มีหัวปั๊มก็ตวงน้ำเชื่อมบีบใส่ไปเลยค่ะ คือ1ออนเลยนะ ในอัตราส่วนของชามะนาวนะคะ ชามะนาว บีบให้ดูจริง ๆ จังๆเลยนะคะ เนี่ย อย่างนี้นะคะ มาต่อกันที่ 2 โหลนี้นะคะ ที่ยังไม่จบก็คือนี่ แยกเป็นโหลที่เห็นในคลิปบ่อยๆเลยคือ ครีม และผงคนอร์ผงมะนาวนะคะ ตัวนี้ผงมะนาวไว้ใช้ชงชามะนาวนะคะ และนี้คือ บางร้านทั่วไปเรียกว่า Coffee Mate แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ยี่ห้อ Coffee Mate นะคะ เราเรียกว่าครีมเทียมของ นี่เลยนางเอก Dreamy Coffee นะคะ นี่นะเขาจะมีความมันมีความหอมละมุน แล้วก็ช่วยให้กาแฟคือสีสวย เวลาช็อตเอสเปรสโซ่ทุกแก้วจะใส่ตัวนี้ 1 ช้อนหรือ 2 ช้อนแล้วแต่นะคะ ก็เวลาใส่ลงไปแล้วคนอ่ะสีกาแฟมันจะออกมาสวยมาก ก็ใช้สูตรเนี่ยค่ะ 0%ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ Dreamy ใช้จริงๆส่วนผสมจริงๆเลยตัวนี้ผงคนอร์ เห็นหลายคน เห็นคอมเมนต์กันเยอะในกลุ่มนะคะ ตัวนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวความชอบของแต่ละร้าน แล้วก็ แล้วแต่ฐานลูกค้าของแต่ละคนนะคะ บางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้มะนาวจริงล่ะอะไรอย่างเงี้ย คือเพื่อความง่ายนะคะ เพื่อความง่ายโดยส่วนตัวเนี่ยชอบกินชาเขียวมะนาว ชามะนาวมาก ก่อนหน้าที่จะมาเป็นคนขายชานะคะ ติดชามะนาวของร้านดังร้านหนึ่งอยู่ในตลาดในเชียงใหม่เนี่ยค่ะ ซื้อประจำซื้อตลอด ซื้อแล้วก็ยืนดูแอบส่องแอบดูเขาตลอด จนรู้เคล็ดลับว่า ไม่เคยเห็นเขาบีบมะนาวเลยนะคะ เขาก็จะใช้ตักผงอะไรสักอย่าง จนได้มาเจอสูตรนี้นะคะ คือใช้ผงมะนาวคนอร์นี่เองนะคะ ต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นนะคะทำไมถึงไม่ใช้มะนาวจริง ในการใช้มะนาวแต่ละครั้งถ้าเป็นมะนาวจริงเนี่ยในแต่ละวันแต่ละลูกมะนาวมันไม่เหมือนกันมะนาวแป้นมะนาวมีหลายสายพันธุ์นะคะ ถ้าเราบีบแรงเกินไปมันก็จะขมผิวทำให้ชาในแต่ละแก้วของเรารสชาติไม่สม่ำเสมอนะคะ เหตุผลนี้เพื่อความสะดวกในฐานะที่เราเป็นแม่ค้าชงน้ำขายนะคะ ก็ไม่อยากให้ลูกค้าต้องว่าเอ้ยทำไมวันนี้ชาขมเอ้ยทำไมวันนี้ไม่เปรี้ยวอ่ะทำไมวันนี้แบบดูจืดอ่ะ สรุปจบที่ ผงมะนาวคนอร์เลยนะคะ ปกติก็จะใช้2ช้อน เป็นช้อนแบบนี้นะคะ อันนี้คือใช้งานมายาวนานนะช้อนเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่ได้เปื้อนอะไรนะคะ ก็คือเปื้อนคราบชาเนี่ยนะคะ คือใช้มานานหลายปีแล้วช้อนนี้นะคะ2ช้อนค่ะ จะพอดีสำหรับน้ำชามะนาว ก็มีคลิปลงไปให้ดูแล้วนะคะ เพื่อนๆไปดูได้นะ นี่ ในส่วนของแก้วตวงนะคะ แก้วตวงตัวนี้นะคะ ไม่รู้ที่ร้านอื่นเขาใช้ยังไงแล้วแต่ความสะดวกและการหาซื้อง่ายๆของแต่ละร้านนะคะ แต่ที่ร้านเนี่ยเราใช้แบบนี้จะมีในส่วนของเนี่ยออน เวลา ลงคลิปอะค่ะ จะชอบลงแบบว่านมข้น1ออน นมสด1ออน1ออนคือนี้นะคะ1 OZ เนี่ย1 OZ เนี่ยนะคะ1ออน ใน1ออนนี้ก็คือจะเท่ากับ30 ml นะคะ30 ml นะ ถ้าได้ไปดูคลิปอื่น เวลาเขาใส่ เครื่องปรุงตวง ใส่นมข้นนมจืด 40 ml 45 ml 80 ml เนี่ยค่ะ คือแบบนี้นะคะ คือเผื่อบอกเผื่อไว้ว่าบางคนแบบมือใหม่ยังไม่รู้จัก ml คืออะไรนะคะ ดูตามนี้อัตราส่วน แต่ที่ร้านคือ จำง่ายใช้ง่ายคือ 1 ออน 1 ออนนะคะ เท่ากับ 30 ml เนี่ยก็เทียบเท่ากับ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ tablespoon เนี่ยนะคะ เนี่ยเท่ากับอะไร 6 ช้อนชา 6 ช้อนชา โอ้ 6 ช้อนชาเยอะเนาะ เยอะเยอะนะ นะคะนี่คือใส่ให้ดู เมื่อกี้ที่ปั๊มให้ดูนะคะ น้ำเชื่อม 2 ปั๊มครึ่งก็คือเนี่ย สรุปก็คืออัตราส่วนเท่ากับ 1 ออน 30 ml นะคะ ฉะนั้นในทุกๆคลิปที่แม่คะบอกว่านมข้น 1 ออน นมสดเมจิ 1 ออน คือแบบนี้นะคะ ไปหาซื้อกันได้นะ ร้านซาวบาทก็ได้ค่ะ อันนี้ซื้อมาจากร้านฮิวขอบแก้วละ 12 บาท นะคะ ใช้ประจำเลย จะมีอยู่ 3-4 ใบนะคะ1ใบใส่นมข้น นมจืด ใส่ น้ำเชื่อม น้ำแดง นมชมพูอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแยกแก้วกันนะคะ มีสัก 4-5 แก้วจะดี ถ้ามีน้อยๆ คือมันต้องมาล้างใช้ปนกันไม่ควรนะคะ ค่ะ มาในส่วนของนมนะคะ พอดีไม่ได้หยิบถังนมเมจิมา แต่เพื่อนๆเห็นในคลิปก่อนๆหน้านี้มาแล้วนะคะ ก็คือใช้นมสดยี่ห้อนมเมจินะคะ ใช้สำหรับทำฟองนม แล้วก็เป็นเครื่องส่วนผสมในกาแฟทุกครั้งนะคะ ก็คือจะใช้นมข้นทีพอต นมข้นทีพอตและนมสดเมจิ 2 อย่างเท่านั้นนะคะ นมสดนมจืดกระป๋องไม่ได้ใช้นะคะ เมื่อก่อนเคยใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แต่ก็ยังซื้อติดร้านไว้นะคะ เผื่อได้ทำเมนูอื่นๆต่อนะคะ ก็คือจะต้องมีขวดแบบนี้นะสำหรับคนมือใหม่นะคะ ต้องมีขวดแบบนี้ มันสะดวกมากก็คือเราเปิดกระป๋องเทปุ๊บเวลาใช้เราก็บีบตวงใส่แก้วตวงนะคะจะสะดวก ตัวนี้นะคะก็คือไม่ได้แช่น้ำแข็งไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่าพอเช้าอีกวันรุ่งขึ้นมันจะหนืดจนบีบไม่ออกเลยแล้วต้องมารอให้มันคลายตัว เนี้ยค่ะ ก็จะไม่ได้แช่นะคะ ก็จะล้าง 1-2 วันล้างครั้งหนึ่งแล้วเปลี่ยน ควรจะมีขวดเปลี่ยนสำรองนะคะ นมข้นนม สดเมจินะคะ ผงที่โรยคาปูชิโน่ที่เพื่อนๆถามมีคอมเมนต์ถามมานะคะ วันนี้เอามาให้ดูแล้วนะคะ ผง cinnamon นะคะ ผง cinnamon หรือผงอบเชยนะคะ ตัวนี้ร้านฮิวคอปมีขาย ถ้าเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้จริงๆ เข้าไปดูในเพจ Shopee Lazada ของร้านฮิวคอป search ตามนี้เลยนะคะ ถุงละ 40 บาทเนี่ยใส่เต็มขวดนี้ได้เลย สำหรับภาชนะของเขาก็มีขายนะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะมีราคานิดนึงเนาะถ้าเรา ไม่สะดวกอยากจะซื้อแบบว่าไม่แพงมากก็ดูตามร้านขาย พวกพลาสติก20 บาทอะไรเงี้ย20 บาทเงี้ยค่ะมีอยู่นะซื้อ ไปหาซื้อกันได้นะคะ แล้วก็มาที่ภาชนะนะคะ วันนี้บอกหมดเลย ด้วยรักและเคารพนะคะ <laughs> มาบอกให้หมดเลย ช้อนที่ใช้ประจำคือช้อนนี้นะคะ นี่ใช้มานานมากนะคะ ตวงครีมนะคะ ตวงครีม ตวงผงมะนาวนะคะ จะใช้ช้อนนี้นะ ส่วนช้อนคนก็คือจะมีช้อนสแตนเลสอีกต่างหากนะคะ ช้อนนี่ก็น่าจะมีหลาย ๆ อันหน่อยนะคะ จะได้ไม่ล้างเปลี่ยนบ่อยอ่ะส่วนแก้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้ซื้อมาจากร้านฮิวคอปเหมือนกันใบละ 25 บาทนะคะ แล้วก็นี่คือแก้ว แก้วที่เหมาะจะใช้กับการตวงน้ำกาแฟนะคะเนื่องจากน้ำกาแฟมันร้อน เราควรจะใช้แก้วแบบนี้นะคะ เพราะตัวนี้ก็คือเป็นพลาสติกเนาะควรจะใช้แก้วแบบนี้แล้วก็แบบมีมาตรามีอัตราส่วนของน้ำให้ดูแบบนี้นะคะ เวลาเราชงช็อตกาแฟ ตัดน้ำเอสเปรสโซ่มาที่ 4 ออนซ์เนี้ยมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะควรเป็นแก้วแบบนี้ที่มีเส้นชัดเจนนะคะ ตัวนี้ซื้อมาจาก Lazada ค่ะ อยู่ที่ 190 กว่าบาทนะคะ ที่จริงตามร้านอุปกรณ์กาแฟก็มีขายแต่ราคาสูงมากนะ ถ้าใครๆเคยแบบมีเคยใช้เคยซื้อไปเห็นราคาอยู่จะอยู่ที่ 300 400 500 เลยนะคะ บางรุ่นบางยี่ห้อถึงกับ 6 7 800 เลยก็มี แต่ตัวนี้ 199 บาทหนามาก ซื้อมาอยู่ 2 ใบนะคะ ตวงชากับกาแฟ 2 อย่างแค่นั้นเองเนาะ ส่วนตัวนี้ที่เพื่อนๆ เอ๊ะ อ้าว มีแก้วนี้แล้วใช้แก้วนี้ทำไม ตัวนี้นะคะก็คือซื้อมาไว้เยอะๆเลย เวลาแบบชงทีหลายแก้ว บางทีออเดอร์มา 5 แก้ว 6 แก้วอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ทัน เราก็จะตวงน้ำกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเทใส่แก้วนี้เพื่อที่จะชง ใส่ Coffee-mate ใส่นมข้น ใส่นมจืดรอเลยไว้เลยนะคะ แต่ปกติก็คือจะใส่ Coffee-mate รอไว้ก่อน พอตวงน้ำกาแฟได้แล้วก็มาเทอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้แก้วนี้ค่ะ เป็นแก้วชงส่วนผสมนะคะ และที่สำคัญก็คือเวลาเราแยกน้ำให้ลูกค้า แก้วตัวนี้ปากมันเล็กเนี่ยค่ะ ปากมันเล็กมันก็จะเหมาะสำหรับการแบบเทลงไปในขวด มันจะไม่หกนะคะ แต่แก้วนี่คือปากค่อนกว้างกว้างหน่อย แค่นั้นเองนะคะ การใช้ตัวนี้ขวดที่ร้านใช้อยู่คือ 2 m 200 ml นะคะ น้ำนะคะ เวลาเราตวงมาที่ 4 ออนใช่ไหม ร้านเราใช้แก้ว 16 ออนนะคะ แก้ว 16 ออนเนี่ยจะมีปากกว้าง เวลาไปซื้อแก้วนะสำหรับคนมือใหม่ ถ้าคนที่แบบเป็นร้านค้าอยู่แล้วก็ผ่านไปก่อนนะคะ อันไหนที่รู้แล้วก็แบบผ่านฟังเพลินๆผ่านๆนะ แต่ว่าที่พูดลงละเอียดนิดนึงก็คือเผื่อบางท่านกำลังจะเปิดร้านใหม่นะคะ แก้วนี่มีหลายยี่ห้อ มีเพชร มี PPE มีหลายยี่ห้อเลยนะคะ แล้วแต่เราสะดวกต้นทุนแก้วแบบไหน สะดวกลูกค้าฐานลูกค้าเราเป็นแบบไหนนะคะแก้วที่ร้านใช้อยู่นะคะ เป็นแบบนี้ 16 ออน 16 ออนนะคะ แล้วก็ปากแก้วเนี่ยค่ะจะมีอยู่ 2 ขนาดคือ 95 mm กับ 98 mm นะคะ ตอนนี้ของเราใช้อยู่ 95 mm เวลาไปซื้อนะอ่านป้ายที่ถุงให้ดีนะคะ เดี๋ยวซื้อมาสลับกันซื้อแก้วมา 98 ซื้อ ซื้อฝามา 95 ml อย่างเงี้ยมันสวมกันไม่ได้ก็มีนะคะ ส่วนหลอดนี้แนะนำให้ใช้เป็นหลอดแบบนี้นะ มันก็ดูน่าทานแล้วก็ดูสะอาดดีนะคะ เวลาลูกค้าหยิบใช้นะ ตัวนี้ขวด 200 ml นะคะ น้ำเวลาเราชงเนี่ย ตวงกาแฟมาที่ 4 ออนซ์ และส่วนผสมต่างๆ นมข้น 1 ออนซ์ นมจืด 1 ออนซ์ มันจะมาพอดีที่ประมาณ 6 ออนซ์นะคะ ประมาณ 6 ออนซ์ หรือบางเมนูที่เพิ่มในส่วนของนมขึ้นมาค่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเต็มที่คือไม่เกิน 200 ml แน่นอนนะคะ ฉะนั้นขวด 200 ml ใส่พอดีนะคะ มาตรฐานของน้ำ 16 ออนซ์นะคะ ของที่ร้านก็คือชงแล้วอัตราส่วนมันจะขึ้นมาที่ 6 ออนซ์ เวลาชงเสร็จนะคะ แต่บางเมนูเนี่ยมันจะเหลื่อมขึ้นไปบ้าง แตะที่ 200 บ้าง เป็นบางเมนูนะคะ อย่างเช่นลาเต้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะใส่นมจืดไป 2 นมข้น 1 แล้วก็น้ำกาแฟ 4 ใช่ไหมก็เป็น 4 5 6 7 7 7 ออนซ์ละเงี้ย ขึ้นแตะมาที่ 200 ml แล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะครบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้อยู่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีตัวไหนอัปเดตมาเพิ่มก็จะมารีวิวให้เพิ่มเติมนะคะ จะมารีวิวให้เพิ่มเติมอ่ะอันนี้เป็นเผื่อพี่ๆท่านไหนแบบไม่รู้ ว่าเออจะซื้อแบบไหนดี เพราะก่อนหน้านี้เคยซื้อมาแล้วเราซื้อผิด ก่อนหน้าที่จะมีวันนี้เราก็ลองผิดลองถูกมาเยอะ แม้แต่กระดาษทิชชู่เราก็ซื้อผิด <laughs> นะคะ ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้จะพันแก้ว ขนาด 16 ออนซ์ได้พอดี 20 ออนซ์ก็น่าจะได้เนาะ 22 ออนซ์ก็น่าจะได้ เพราะว่าขนาดแก้วก็ไม่น่าจะใหญ่ใหญ่ไปกว่ากันเท่าไหร่เนาะ ไม่น่าจะอ้วนไปกว่ากันเท่าไหร่ก็นี่นะคะ ไซส์กระดาษที่จะมาไว้สำหรับพันแก้วกาแฟนะ คิดว่าน่าจะรีวิวไปหมดแล้วนะคะ รีวิวไปหมดแล้ว หัวใจหลักของที่ร้านคือกาแฟนะคะ เพราะว่าบางร้านเอ๊ะ ชง 2 ออนซ์ บางร้านชง 3 ออนซ์ แล้วแต่ค่ะ กาแฟไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ กาแฟอร่อยมันอยู่ที่คอ จริงๆ คอใครคอมันนะคะ หาจุดชงของตัวเองให้เจอนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเครื่องกาแฟด้วย อันนี้นี่ก็เพิ่งจะเปลี่ยนเครื่องกาแฟมานะคะ เดิมหน้านี้ใช้โมกิต้าเครื่องเล็ก รู้สึกว่ามันเครื่องนั้นใช้มา 4 ปีกว่าเกือบ 5 ปีอะค่ะ คือใช้มานานแล้วอะซื้อมือสองมานะคะ เครื่องบดก็ซื้อมือสองมาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้พอมีกำลังหน่อยก็เลยเปลี่ยนเครื่องใหม่ ปรากฏว่ามันดีขึ้นเปลี่ยนเครื่องใหม่มันทำให้แบบกาแฟแบบกลั่นออกมามีครีมมามีส่วนนะคะสำหรับเครื่องกาแฟมีส่วนนะเนาะถ้าสำหรับใครที่กำลังจะซื้ออย่างเงี้ยค่ะ ดูรีวิวเยอะๆนะคะ สิ่งสำคัญคือดูรีวิวจริง ดูรีวิวผู้ใช้จริงเยอะๆเลยนะคะ เพื่อความมั่นใจเวลาเราเอามาใช้เนาะจะได้ไม่เสียเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียน้อย <laughs> อะไรอะพูดไม่ถูกนะอ่ะถ้าสำหรับใครที่บอกว่า อยากจะใช้กาแฟแบบเรา แล้วก็อยากจะติดตามช่องเราเนี่ยนะคะสองตัวนี้ ยังไม่มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ใช้คั่วหอมกับฮิวขอบอยู่ ก่อนหน้านี้ก็คือใช้หลายยี่ห้อมาก นอกจากลงทุนเมล็ดกาแฟแล้วยังต้องลงทุนซื้อกินด้วยนะคะสำหรับคนที่จะเปิดร้าน แนะนำเลยสิ่งที่ต้องทำก็คือการ test กาแฟ ซื้อกาแฟเจ้าอร่อยเจ้าดัง แล้วก็ ดูสเปคร้านเราด้วยนะคะ ว่าเราจะแบบ ขายให้กับกลุ่มไหน ลูกค้ากลุ่มไหน คอกาแฟแบบไหน กาแฟสด กาแฟโบราณ กาแฟเนส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูฐานลูกค้าที่เราจะขายเป็นหลัก แล้วก็ ค้นหาเมล็ดกาแฟให้เจอนะคะ แต่ถ้าจะใช้ตามสูตรของ Easy Coffee B2 2 ตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือยังไม่มีการเปลี่ยน แต่ถ้าในอนาคตอาจจะปรับเปลี่ยนอะไร หรืออาจจะแบบว่าขายดีมากๆ สั่งซื้อมาคั่วเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อาจจะเป็นในอนาคตแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนนะคะ ร้านเราก็ยังเป็นร้านเล็กๆ เล็กๆอยู่นะคะ แต่คิดว่ามั่นใจว่า ชงกาแฟ คือพยายามชงแล้วก็เทียบกับร้านดังๆ คือไปซื้อของเขามากินนะคะ ซื้อ หลายๆเจ้ามาก เจ้าดังๆ ในเชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่นะ ใครเคยมาบ้าง ร้านกาแฟเยอะมาก แค่ในซอยที่อยู่ตอนนี้นะคะ จากปากซอยไปถึงท้ายซอยก็ประมาณ 4-5 ร้านนะคะ เป็นร้านกาแฟ คู่แข่งเยอะนะคะ คนกินกาแฟเยอะก็จริง แต่คู่แข่งก็เยอะ ก็ชงกาแฟยังไงให้มันเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ หาจุดขายของเราให้เจอนะคะ ณ ตอนนี้อ่ะประสบการณ์ 5 ปีผ่านมาเนี่ยค่ะ หยุดขายไป 2 ปีเลี้ยงลูกนะคะ ก็ตอนนี้เริ่มมากลับมาขายแล้ว หาจุดชงของตัวเองเจอใช่ตอนนี้เลย ก็คือ 2 ยี่ห้อนี้ เป๊ะมากนะคะ ก็อยากให้มาลอง ถ้ามาเชียงใหม่ก็มาแวะชิมได้นะคะเนาะ หรือ ใครอยากจะชง ใครอยากจะทดลองไหนมันอร่อยจริงไหมซื้อให้เหมือนเป๊ะเอามาลองเนี่ยลองได้นะคะ มีคำถามมีข้อสงสัยคอมเมนต์กันมาได้นะคะ พร้อมและยินดีจะให้บริการ <laughs> ไม่ใช่ผู้รู้นะคะ แต่ว่าเป็นผู้แบ่งปันนะคะ เป็นผู้แบ่งปันอยากจะให้ โดยเฉพาะคนที่กำลังจะเปิดร้านใหม่นะคะ มือใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ทดลองได้นะก็ฝากติดตามช่องกันด้วยนะคะ เราไม่ได้ขายของ แต่ว่าอยากได้ยอดวิว อยากได้คนดู อยากได้แฟนคลับติดตามนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามที่ช่องกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ